งนะครับ
เดี๋ยวกูไปเองแหละมึงไม่ต้องไปตะกูดอก
อีระวังระวังอีออกนะครับ
ไอ้เบ้มึงพูดอะไรนั่นน่ะ
อีระวังระวังอีออกนะครับ
โอ้ โอ้กูไปกลางคืนไง ระวังผีหลอกมันว่าเงี้ย
ครับผม
เออกูไม่กลัวดอกบ้านกูอยู่นี่ไม่มีผีดอก
อ๋อองค์หัวองค์เนี่ยครับองค์อ้าวัดเนี่ยครับ
เออ
มีอีโบเนี่ยครับ
จากมึงไปดูตั้งไหนมาใคร ไอ้เบ้มึงเห็นใคร
เอ็นเอ็นอีครับอีโบอะครับ
โอ้ยหาเออกูใจหายหมดเลย ผีตาโบมันว่างี้
ครับผม
เออมึงพูดให้มันดีหลาย
คุณนายอีไปครับยิ่งพูดยิ่งอังไงครับคุณนาย
มึงนั่นน่ะจังไร มึงเล่นนะไงมึงเล่นเบาๆเดิมแม่รับเลย แม่นอนเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ตรงนี้น่ะ เด้อ
อาอาร์ตโอ๊ตอ่อนครับคุณนาย
เดี๋ยวสตาร์ทลูกก่อน พอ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 มึง พอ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 มึง พอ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  มึง
คุณนายครับ บีบบีบอังอายเปลี่ยนเสียงเลยครับ
รถมึง กูต้องบีบกุญแจไปอีกอันนึงไหม
อัพอม
เออกูกูฟังแปลกเหมือนด่าพ่อกูเลยดิ เออ เงี้ย เงี้ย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  เงี้ย
โอ้โหได้ยินเสียงนี้แล้วอยากกินขนมจีนอาโอกเลยครับผม
เงี้ย มึงก็จะเรื่องไรหานี่ กูไปเถอะเด้อ กูไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว ไปกินนมจีนก่อนกูจะไปเที่ยวในเมือง เออ เงี้ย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  แม่งเกียนหนึ่งกระตุกเลย ไม่เก่งอะถ้ามือฉันหุ่นแก อวบเงินเขาคาโนเพคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้นะนะ
Let's go
อยากมองเรื่องคนสุพรรณรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยังยังขอให้กุ้งยิงตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี
แล้วไง
หนุ่มๆปากมากจริงนะฉันชอบอิสระเสรีอีกส่วนจะนุ่งอิสระคนนี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้า
เสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
โชว์ ถูกใจไหมแม่
ป้าป้า
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
ป้าป้า
พูดมาคนมาไกล จะบ้าหรือไงคนที่ทะเล
ย่า
สมัยนิยมแล้วอย่า
ฮิฮิฮิ
ไม่เกะกะถ้าไม่สั้นหุ่นแก อวบอันเข้าขนอแค่คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้นะนา
Let's go.
อยากมองเรื่องของสุมานรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยังยงคอยต้องอีกตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากกล้าจริงนะฉันชอบอิสระเสรีอีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีที่ไม่กล้าโชว์ฉันมีของดีที่ไม่กล้าโชว์ นัวแม่ขอเรื่องน้ำค้างเด้อว่ะเออเออเอ็งก็เออเดี๋ยวเตรียมชุดเตรียมอะไรไหมล่ะ เต็มรถเลยทีนี้ เตรียมเต็มเลย จากเดี๋ยวแหละแม่บอก แต่งดำดงให้แม่จะเดืองว่ะ น้ำค้างเวอร์ชันดำดง ก็เลยไม่รู้จะจะเป็นคน สวยหรือ จะเป็นคนไม่เต็มดีนะเฮ้ย แม่เองมานั่งคุยกันไหมเองมานั่งคุยกันจริงๆไหมว่าแม่ เฮ้อ เออ แต่งตัวดำดงให้แม่เดี๋ยวแม่